เอางี้พี่ เดี๋ยวยังไงอ่ะ ก่อนพี่จะไปทางตรงอ่ะ พี่แวะปั๊มให้หนูก่อนละกัน หนูอยากเข้าห้องน้ำนะ
เอ้าโหเลยทางเลี้ยวเข้าปั๊มพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวไว้ปั๊มหน้าแล้วกันนะ
ปั๊มหน้าอีกนานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเรามี GPS อ่ะป่านนี้เราก็คงรู้แล้วล่ะว่าปั๊มอยู่ตรงไหน
คุณผู้ชมครับ ถ้าทางทีมน้องเวิร์ดจะดูวุ่นวายนะครับเนี่ย ตอนนี้เรามาดูทีมน้องเบนซ์กันดีกว่าครับ ไปถึงไหนกันแล้วนะ โอ้โห เริ่มเก็บ RC ตามหา Leona GPS Navigator กันแล้วนะครับ
ตอนนี้เราจะไปหา RC กันนะคะ RC แรกของเรานี่
ครับ
GPS บอกว่าเป็น Toyota ใช่ไหมคะอีก 200 เมตรเป็นว่าใกล้ถึงแล้วนะคะพี่ยันยง
ใช่ครับโตโยต้า 200 เมตรนะฮะเดี๋ยวลองดูนะคุณเบนซ์ลองดูซ้ายมือนะฮะ
ค่ะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ Toyota นี่
อ่า ป้ายโตโยต้านะฮะเบนซ์ถ่ายรูปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเบนลงไปถ่ายเลยนะคะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย แดดก็ร้อนเดี๋ยวต้องมาถ่ายเก็บ RC อีก คุณผู้ชม ใช่ค่ะ ตอนนี้อีก 10 กิโลเมตรเท่านั้นจะถึงเกาะลอยแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมควรจะรู้ว่าเวิร์เนี่ยแหละค่ะต้องเป็นผู้ชนะเพราะน้องเบนไม่มีทางมาถึงก่อนเราแน่นอนค่ะคุณผู้ชม จริงไหมคะพี่เปม
ครับผม แน่นอนครับ
Give me five หน่อยค่ะ <laughs> คุณผู้ชมไว้เจอกันที่เกาะลอยนะคะ
มั่นใจจริงๆนะครับน้องเวิร์ดเดี๋ยวก็ได้รู้แล้วครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสำหรับผมนะครับรักพี่เสียดายน้องอยากให้ชนะทั้งคู่เลยครับ โอ้โอ้โอ้คุณผู้ชมครับทีมน้องเบนซ์มาถึงแล้วครับ
ตอนนี้เราเหลืออีกกี่กิโลอะคะถึงจะถึงเกาะลอย
ครับ GPS ก็บอกว่า 1.8 กิโลก็ถึงที่หมายคือเกาะลอยแล้วล่ะครับ
ค่ะ อืม
นะอีก 560 เมตรก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็เป็นเกาะลอยเลย
งั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
ครับผมโอเคครับเข้าไปเลยเกาะลอย
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ
ถึงก่อนใคร
และแล้วก็ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วครับ
สวนสาธารณะเกาะลอยค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่ยันยงค่ะ เราลงไปสูดอากาศบริสุทธิ์ของเกาะลอยกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับ ครับ
โอ้โห สดชื่นมาก
โอ้ถึงแล้วอากาศดีนะ
ๆเลยค่ะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ งั้นตอนนี้นะคะเบนก็จะรีบเอาภาพที่ถ่ายมานะคะของ RC
ใช่ ครบนะเรามีครบโอ้แน่นอนเราชนะแน่นอน
ครบแน่นอนค่ะชัวร์ เพราะว่า GPS นำทางเรานะคะถ้างั้นเรารีบไปกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อนั่นไงคะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เอาภาพมาให้เช็คด้วยค่ะ ไม่รู้ว่า RC ครบหรือเปล่า เห็นไหมคะว่าทีมเราต้องมาถึงก่อนพี่ยันยงคะ Keep 5 ค่ะ
ถึงแล้วค่ะพี่เปรมเกาะลอยที่เราหามาตั้งนาน ยังไงนะคะพี่เปรมไว้ว่าเราต้องชนะแน่นอน เพราะเราต้องมาถึงก่อนน้องเบนแน่นอน
ใช่แล้วครับเพราะเรามาทางตรงดิ่งเลยครับ
ใช่ค่ะพี่เปรมเราต้องชนะแน่นอน จริงไหมคะ Give me five
เย่ไป
อย่ามัวแต่กี้ไฟไฮไฟกันอยู่เลยครับน้องเวิร์ดคนสวยรีบๆเถอะครับทีมน้องเบนเนี่ยเขานับคะแนน RC กันแล้ว
พี่เปรมคะบรรยากาศช่างดีจังเลยนะคะ
ครับ This is เกาะลอยครับ
ยัง ใช่ยังไงเราก็ต้องเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเพราะเรามาถึงก่อนแน่นอน
ใช่เลย แน่นอน
น้องเบนพี่เปรมนั่นใช่น้องเบนหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนใช่เปล่า
น้องเบนมาถึงก่อนพวกเราพี่เปรม
เป็นไปได้ไงอ่ะ
ว่าไม่อยากจะเชื่อทำไม
อ้าวพี่เวิร์ดเพิ่งมาถึงเหรอคะ
ใช่ค่ะน้องเบนใช่
ทีมของเบนนะคะมาถึงตั้งนานนานแล้วค่ะรอพี่เวิร์ดนานมากๆ
พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมหนูมาก่อนในเมื่อพวกเรามาทางลัด
เพราะทีมเบนนะคะมี LEONA GPS Navigator ค่ะ
พี่เปรมคะรู้อย่างนี้พวกเราน่าใช้
GPS
ใช่ค่ะ
เช็คคะแนนก่อนเลยค่ะ
คะแนนเหรอคะยังไงพวกเราก็ต้องชนะเพราะพวกเรามี RC ครบ
ครบ
นี่เราขาดไปเกือบ4ตัวเหรอคะพี่
สามตัวครับ
ทั้งหมดกี่ตัวคะ G P T O 3ตัวค่ะ <gasps> ไม่น่าเชื่อว่าเวอร์จะไม่ได้ครบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูคะแนนทีมนู้น
โอเคค่ะพี่ยังไงเขาก็ไม่มีทางได้ครบใช่
เราอาจจะชนะก็ได้
เชิญค่ะคุณเบน
ว่าไงคะพี่เวิร์ด
ของพี่ขาดไปไม่เท่าไหร่เองเพียง3ตัวเท่านั้นคุณเบน
จริงเหรอคะ ไม่ครบใช่ไหมคะ
เชื่อ
มาดูของเบนค่ะครบแน่นอนค่ะกรรมการเช็คกล้องได้เลยค่ะ จริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะรถของเราก็มี GPS Navigator แล้วถ้างั้นเรามอบส่งต่อให้กับทีมผู้แพ้ละกันจะได้มี GPS เหมือนกันจะได้ไม่หลงทางอีก
ไม่อยากจะเชื่อพี่เปรมตอนกลับ
โอ้ดีมากเลยครับจะได้ไม่หลงนะทางกลับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะตอนกลับกรุงเทพพวกเราคงจะถึงภายใน1
โอเค
ชั่วโมงเย้
ขอบคุณครับ
ขอแสดงความดีใจกับทีมน้องเบนด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ คุณผู้ชมว่า LEONA GPS Navigator ถือเป็นเครื่องมือนำทางสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่จะช่วยให้ทุกการเดินทางง่ายขึ้น ประหยัดเวลาและรวดเร็วมากเลยครับ เห็นทีโอก็ต้องไปหาติดรถสักเครื่องแล้วล่ะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับคุณผู้ชม